ชาอาคมและเรื่องที่สองเราจะมากวาดต้อนลูกหลานคนแถวนี้ออกไปเป็นทหารเพื่อจะไปช่วยเรากู้ชาติกู้แผ่นดินเจ้าอาวาสพอรู้ว่าพญาตากจะมาเกณฑ์ลูกหลานของท่านละแวกวัดเขาขุนพนมท่านจึงบอกกับพญาตากว่าเราไม่ให้ลูกหลานเหลนโหลนของเราละแวกวัดเขาขุนพนมเนี่ยออกไปเป็นทหารกับพระองค์ท่านพญาตากพอรู้ว่าเจ้าวาดไม่ให้คนไปช่วยกู้ชาติกู้แผ่นดินจึงรับสั่งกับเจ้าอาวาสว่าถ้าพระอาจารย์ไม่ให้คนไปช่วยเรากู้ชาติกู้แผ่นดินถ้าชาติอยู่ไม่ได้ในศาสนาของท่านก็ไม่มีเมื่อเราไม่มีชาติเราไม่มีศาสนาเจ้าอาวาสจึงบอกกับพญาตากว่าพระองค์ท่านมีสัจจะวาจากับเราสักหนึ่งเรื่องได้ไหมเราจะปลุกเสกพระยอดธงให้ท่านในโบสถ์มหาอุดเพื่อท่านนำพระยอดธงของเราที่ปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดเนี่ยนำติดตัวกองทัพและของพระองค์ท่านไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการออกไปกู้ชาติกู้แผ่นดินถ้าท่านได้พระยอดธงของเราจากวัดเขาขุนพนมไปและท่านไปรวบรวมแผ่นดินสำเร็จพระองค์ท่านต้องมีสัจจะกับเราว่าจะต้องมาบวชมาเป็นศีลให้เราที่ถ้ำวัดเขาขุนพนมพญาตากรับปากเจ้าอาวาสพระยอดธงจึงเป็นพระที่มีตำนานที่นี่นี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองตอนนั้นพระองค์ท่านขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านขึ้นปกครองกรุงธนบุรีเป็นราชธานีพระองค์ท่านมีพระชนอายุได้แค่สี่สิบแปดปีแค่นั้นเองท่านครองราชย์ได้แค่สิบห้าปีแค่นั้นเองท่านต้องสละราชบัลลังก์ให้กับพระพุทธยอดฟ้าหรือนายทองด้วงขึ้นปกครองแผ่นดินแทนท่านถ้าพระองค์ท่านไม่สละราชบัลลังก์วันนั้นบ้านเมืองกรุงธนบุรีของพระองค์ท่านจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศจีนเพราะเขาล่ำลือว่าพระองค์ท่านเป็นหนี้เป็นสินเมืองจีนอยู่หกหมื่นตำลึงที่ท่านไปกู้หนี้ยืมสินมาท่านหาทางออกให้กับแผ่นดินไม่ได้ท่านจึงเรียกสหายของท่านคือพระพุทธยอดฟ้าหรือนายทองด้วงมาปรึกษาราชการแผ่นดินว่าไอ้ทองด้วงวันนี้กูจะต้องสละราชบัลลังก์แผ่นดินยศถาบรรดาศักดิ์กูยกให้มึงและกูจะล่องเรือมาวัดเขาขุนพนมเราจึงมีราชวงศ์จักรีทุกวันนี้เมื่อพระองค์ท่านมอบบัลลังก์ให้พระพุทธยอดฟ้าเสร็จท่านก็ล่องเรือมาที่วัดเขาขุนพนมอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งที่สองท่านมาที่นี่ท่านมาในคราบของตาแปะหนวดยาวท่านเป็นคนจีนท่านเป็นตาแปะนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดมาที่นี่ปู่ย่าตายายที่นี่เขาเล่ากันว่าพระองค์ท่านมาพร้อมกับทหารที่ติดตามพระองค์ท่านมาเป็นร้อยที่นี่ท่านมาบำเพ็ญศีลภาวนานุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่ขั้นบันไดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดขั้นก็เรียกตำหนักทรงศีลของท่านท่านบำเพ็ญศีลภาวนานุ่งขาวห่มขาวอยู่หลายสิบปีทีเดียวจนพระองค์ท่านเจอพระอุปัชฌาย์ที่มาสอนกรรมฐานและบวชให้กับพระองค์ท่านหนึ่ง